เดินสายค่อนข้างจะมาพอสมควร
คุณก็เดินสายเหมือนกัน
เดินสายเหมือนกัน
อ๋อสายรายการ
<laughs>
สายพาน
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เป็นสปาเกตตี้จิ้งหรีดจิ้งหรีด
ทำมาจากจิ้งหรีดเหรอคะ
ใช่ครับ ได้อยู่นะ
หมวกเชฟ
ขอเพลงแบบแต่งตั้งตำแหน่งนะครับ
แต่งตั้งตำแหน่งให้เลยครับ
ข้าขอแต่งตั้งให้เจ้า
โอเคครับผม นี่เลยนี่เลย
<laughs> นี่นะคะต้องต้มเส้นให้เป็นอเลเต้นะคะอเลเต้เนี่ยไม่ให้มันนุ่มเละหรือว่าเหนียวเกินไปนะคะทำไมดูไม่เป็นเชฟเลยวะ
แล้ว <laughs> เด็ดน้ำนะฮะ
เราก็ต้องมาสะเด็ดน้ำแบบเหมือนลวกก๋วยเตี๋ยวอะ
ใช่ครับ ครับ
มันก็ ค่อนข้างจะ ผมแข็งแกร่งอยู่แล้วดูกล้ามผมซะก่อน ในเนี้ยมันมีแต่ของที่หนูชอบกินมากเลยนะเนี่ยชอบกินไข่กุ้ง
มันมันมันจะครบรสมากเมนูนี้
อืม โอเคได้อยู่นะโคตรเท่อะ
ช้าแล้วคุณอ่ะช้า
ช้าอะไรอะ
คุณไม่รู้หรอวันนี้คุณมีนัดนะคุณแซงคูด คุณ
ลูฟี่นายมันยังเด็กเกินไปดูแขนของฉันสิมือหนึ่งขาดแต่ว่าวันนี้ผมอ่ะจะเป็นเชฟมือหนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันไปเชฟได้ไงคุณเป็นแชงคูดอยู่อ๋อแชงกับเชฟ
ฮะ เอา แชงกับเชฟ
แชงกับเชฟอ๋อ
เฮ้ย ข้างนี้เป็นแชงข้างนี้เป็นเชฟ
หนึ่ง เอ้ย
เปลืองเวลากล้องเขาวะ
วันนี้เรามีนัดกับพี่เชฟแม็กกี้
เชฟแม็กกี้คนนี้เขาเก่งมากเขาเป็นเชฟสายแบบเขาเรียกว่าสายเวทีสายประกวดสายเดินแข่งเลยอะเรียกว่าไม่ธรรมดาหลายเวทีมากไม่ว่าจะเป็นเชฟกระทะเหล็กหรือว่า
เฮ้ย
Top Chef เนี่ยตั้งหลายซีซั่นพี่เขาเนี่ยจะมาเป็นลูกมือฟางเป็นลูกมือฟาง
อันนี้โรงแรมอะไรครับเนี่ย
โรงแรม Avani ขอนแก่นเรายังอยู่ที่ขอนแก่นอยู่
เฮ้ย เรายังอยู่ที่แก่นของแก่นกันอยู่
ใช่เชฟแม็กกี้อยู่ที่นี่
อ๋อ
เราอยู่กันที่หน้าวัตถุดิบแล้วนะคะทุกคนเรามาขอนแก่นทั้งทีเนี่ยเราจะมาทำสปาเกตตี้หรือว่าเมนูง่ายๆธรรมดาเนี่ยมันไม่ใช่มันต้องมีวัตถุดิบที่เป็นของขึ้นชื่อขึ้นหน้าขึ้นตา
เฮ้ยวัตถุดิบอาหารเหรอ
สิวฮะ
แม่
มันต้องมีวัตถุดิบที่เป็นที่โด่งดัง
อ๋อมันก็ต้องเป็นอาหารเหมือนเดิมมันแหละ
ลำโพงแฮ่
เฮ้ยโอ้ยสุดยอดเลยอ่ะนี่เงียบทั้งครัวเลยนะ
เงียบหมดเลยไม่มีใครมาช่วยหาด้วยเลย
นอกบ้าน ในบ้าน หูฟัง Corsair หูฟังอเนกประสงค์รุ่น เอส เอช ห้าสิบห้า Wireless เล่นเกม ตัดต่องาน นัดประชุม ดูหนัง ฟังเพลง เสียงเบส เสียงแหลม เสียงละเอียด พกไปใช้ที่ไหนก็ได้ ต้องหูฟัง Corsair หูฟัง Corsair หูฟัง Corsair ไม่ได้มาขาย แค่มาแนะนำเฉยๆ
ผู้ช่วยของฟางเนี่ยชื่อว่าน้องแม็กกี้น้องแม็กกี้ ขอเชิญพี่แม็กกี้เข้ามาเลยค่ะนี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เชฟตัวจริงมาแล้ว
วันนี้เดี๋ยวน้องแม็กกี้มาเป็นผู้ช่วย เชฟ fangko นะครับ
<laughs> พี่แม็กกี้เป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเชฟ
ครับ
สายประกวดสายเวทีเลยใช่ปะ
ก็เดินสายแข่งครับ
แข่งเวทีไหนมาบ้างเหรอคะเนี่ย
Top Chef ซีซั่นหนึ่งซีซั่นปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็รายการเชฟกระทะเหล็กงานไทเฟกต่างๆนะครับ
โห
ก็เดินสายค่อนข้างจะมาพอสมควร
ก็เดินสายเหมือนกัน
เดินสายเหมือนกัน
อ๋อสายรายการ
สายพาน
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
<laughs>
วันนี้เราจะมาทำอะไรกินกันคะเนี่ย
วันนี้มาขอนแก่นเราจะเล่นอะไรที่มันที่มันเหมือนชาวบ้านเขาไม่ได้
อืม
เราก็เลยมีวัตถุดิบพิเศษที่จะมานำเสนอวันนี้เป็นสปาเกตตี้จิ้งหรีดผัดมันกุ้งปลาสลิดเราบอกกันว่ามีที่นี่ที่เดียว
ใช่ มันกุ้ง ทำมาจากจิ้งหรีดเหรอคะ
ใช่ครับเพราะเรามีฟาร์มจิ้งหรีดอยู่ที่อำเภอชุมแพ
เขาจะเอามาป่น
เวลาเวลาเขาสกัดมาแล้วมันจะป่นเอาไปทานเป็นเครื่องดื่มก็ได้ทำเป็นของคาวก็ได้
ๆอืม
ความอร่อยมันก็ไม่ได้อยู่เฉพาะตัวเส้นเอาความชุ่มของมันกุ้งให้มาเคลือบกับตัวเส้นพาสต้าความเผ็ดของพริกแห้งความกรอบติดเค็มของปลาสลิด
โอ
เรายกทุกจุดมารวมกันที่นี่เลย
้ เฮ้ย
Avani Khon Kaen ครับ
กลมกล่อมมาก
เดี๋ยว
ใช่
เรามีมงมอบให้กับเชฟเลยอ่ะมา
มอบมง นี่
ใส่ได้ไหมได้อยู่นะ
หมวกเชฟ
ขอเพลงแบบแต่งตั้งตำแหน่งนะครับ
แต่งตั้งตำแหน่งให้เลยครับ
ข้าขอแต่งตั้งให้เจ้า
โอเคครับผมนี่เลยนี่เลยข้าน้อยจะเป็นผู้ช่วยนะครับเราก็จะเริ่มต้มเส้นกันก่อนนะครับเราจะต้มเส้นอยู่ที่ หกถึงเจ็ด นาทีนะครับเราจะต้มให้มันมีความกรึบๆนะครับต้มให้เป็นตัวอาเดนเต้
อาเลนเต้
ประมาณ หกถึงเจ็ด นาทีนะครับแต่ว่าถ้าจะเอาให้สุกเลย สิบ นาทีมันจะเละตอนผัดเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มไฟ
อ๋อ นี่นะคะ ต้องต้มเส้นให้เป็นอาเลเต้นะคะ อาเลเต้เนี่ย
แล้ว
ไม่ให้มันนุ่มเละหรือว่าเหนียวเกินไปนะคะ ทำไมดูไม่เป็นเชฟเลยวะ
<laughs> ต้มเสร็จนะครับประมาณสัก
ค่ะ
หกถึงเจ็ด นาที
อืม
นะครับเราก็จะเอาขึ้นมาจากน้ำให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาน้ำมันมะกอกนะครับเคลือบไว้นะครับเชฟครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะให้เชฟฟางหั่นปลาสลิดก่อนนะครับ
ค่ะ หั่นหั่น
หั่นประมาณนี้ฮะ
หั่นประมาณไหนคะ
อ่านี่แหละครับครับ
เป็นหั่นแบบยาวๆอย่างนี้เหรอคะ
หั่นยาวๆอย่างนี้แหละครับ
พี่แม็กกี้เป็นเชฟมานานยังคะเนี่ย
ก็เข้าปีนี้น่าจะปีที่ยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดปี้ครับตั้งแต่อายุสิบแปดปี
โอ ชอบตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าคะทำอาหาร
จริงๆไม่ชอบนะเพราะว่าเป็นลูกแม่ค้าเราทำงานบ้านเราทำของหวานเราทำขนมกับแม่มาเยอะเราขี้เกียจทำอ่ะเราไม่อยากทำละอาหารเพราะว่าหนึ่งเราเป็นผู้ชาย
อืม ค่ะ
สองครอบครัวเราชายล้วน
ชายล้วนกี่คนคะ
ใช่ ห้าคนครับ
โอ้โห
เราเราเป็นลูกชายคนโต
เป็นลูกชายคนโต
อ่าก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแม่ถึงให้เราทำงานบ้านเยอะทำงานผู้หญิงเยอะแล้วทำไมเราต้องเป็นแม่ศรีเรือน
อืม อ๋อ
เข้าใจไหมฮะคือเราเป็นผู้ชายถ้าเราไม่ทำน้องๆก็ไม่ทำ
เนี่ย เป็นความรับผิดชอบของลูกคนโตนะ
<laughs>
เป็นกันแทบครอบทุกครอบครัวเลยอะ
ใช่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 ครับตีสี่ตื่นมาต้องเข็นรถเข็นเอาขนมกับข้าวไปขายตลาดนัดเลิกเรียนมาห้าหกโมงเย็นมานั่งกวนขนมเสร็จสองสามทุ่มไปที่ไปเล่นกับเพื่อนไปดูการ์ตูนหมดสิทธินะไม่เคย อยากเรียนด้านอื่นเผอิญสอบอยู่ตำรวจ
อยากเป็นตำรวจอยู่แล้วด้วยไหมตอนนั้น
อยากเป็นตำรวจอยากมีเครื่องแบบให้แม่ชื่นใจกับตัวเราก็สุดท้าย มันไม่ได้ดังที่เราคิดไง ด้วยการที่แม่ไม่อยากให้เราห่างบ้านสภาพคล่องของทางบ้าน
ชีวิตไหมคะ
มันมีจุดพีคอยู่จุดจุดหนึ่งคือเกิดขึ้นตรงที่ว่าพ่อเป็นนายฮ้อยทำธุรกิจร่วมกับเพื่อนก็คือเป็นพ่อค้าที่รับซื้อวัวซื้อควาย
อ๋อ
อ่าเพื่อที่จะเอามาลงฆ่าสัตว์นะครับ
อืมค่ะ
แล้ววันหนึ่งพ่อโดนโกง พอแกโดนโกงเสร็จปั๊บฐานะทางบ้านก็ drop ลง พอแย่เสร็จเราก็เลยเลือกว่าโอเคเราไม่เรียนก็ได้เราก็เลย drop เรียน
เนี่ยนะคนที่โกงอ่ะคือเขาไม่ได้เดือดร้อนแค่คนสองคนนะเวลาเขาเดือดร้อนทีอ่ะเขาเดือดร้อนทั้งหมดทั้งครอบครัวเลยอ่ะใครที่ดูเนี่ยอย่าไปโกงคนอื่นเขานะระวังมาก
ครับ อ่า ใช่ มันทำให้เราลำบากชีวิตเราลำบากทั้งครอบครัวเลยวัยรุ่นใหม่ๆเลยสะพายกระเป๋าอะขึ้นรถไฟอะเข้าเมืองหลวงอะมากรุงเทพอะเพื่อยังไม่รู้เลยจุดหมายเราจะมาหาอะไร
ใช่ อืม
ถึงกรุงเทพก็ไปอาศัยอยู่กับน้าประชดตัวเองเลยไปสมัครเด็กล้างจานการเป็นเชฟของผมเริ่มต้นจากเด็กล้างจาน
ทำไงอ่ะ
เป็นเด็กล้างจานมาอยู่พักหนึ่ง จนวันหนึ่งเชฟก็เห็นว่าเรามีความรู้ด้านการ
อืม
cooking ด้านการทำอาหารมึงไม่ต้องเป็นเด็กล้างจานละมึงมาเป็นผู้ช่วยกุ๊กเลยมึงมาเป็นผู้ช่วยกุ๊กเลย
อืม ค่ะ อ่าจริง
แล้วชีวิตเราก็เลยผันจากเด็กล้างจานมาเป็นผู้ช่วยกุ๊กหลังจากนั้นมาก็มีผู้ใหญ่เชฟหลายๆคนเขาก็มาแนะนำให้เราไปทำร้านนู้นร้านนี้ร้านนี้
อืม
จนวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ไปไปเรียนอาหารที่วัง
โอ้
ก็อยู่วังมาห้าปีมาเจอ owner ท่านหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศ มา
ชักชวน
ชักชวน
<laughs>
ให้เราไปเป็นเชฟที่ต่างประเทศครั้งแรก
แล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศ
ใช่ประเทศดูไบตอนอายุยี่สิบห้าปีครับ
โอ้โห
กลับจากดูไบก็ไปอยู่อินโดนีเซีย
โอ้โห
ครับแล้วก็ไปอเมริกาไปที่ฟลอริดาครับ
หืมใครๆก็ต้องการตัวแล้วคือไปแบบไปข้ามประเทศเลยนะ
ครับ ครับก็สุดท้ายก็มาทำที่เมืองไทยก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เดินสายอาชีพเชฟมาตลอด
เด็กคนนี้มาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ยสะพายกระเป๋ามาด้วยอุ้ยในระหว่างที่เราคุยกันนั้นเส้นก็น่าจะได้ที่แล้วปะคะ
ได้แล้วครับบีบน้ำนะฮะ
เราก็ต้องมาสะเด็ดน้ำแบบเหมือนลวกก๋วยเตี๋ยวอะ
ใช่ครับ ครับ
มันก็ ค่อนข้างจะ ผมแข็งแกร่งอยู่แล้วดูกล้ามผมซะก่อน
นี่นะครับเส้นเราก็จะได้ประมาณนี้
อือ อ่า
นะครับ หลังจากที่เราได้แล้วเราก็จับขึ้นมาดู
สุดยอดเลย
เราสัมผัสได้ฮะสัมผัสได้ อ่ามันก็จะเหนียวๆนิดนึง
หนึบๆจริงๆน้ำมันมะกอก
น้ำมันมะกอกใส่เคลือบไว้ก่อน ใส่เคลือบไว้ก่อนนะครับใช่
ถ้าเราไม่คลุกน้ำมันมะกอกมันอาจจะเหนียวติดกันก็ได้
มันมันจะติดกันใช่ครับอันนี้เสร็จ
หลายคนยังไม่รู้นะเวลาลวกสปาเกตตี้อะชอบไปน็อกน้ำเย็น
ใช่ ใช่
ไม่ดีแบบนี้ดีกว่า
เป็นสิ่งที่ผิดนะครับพอลวกเสร็จเรา เสด็จน้ำให้หมด
ค่ะ
ลงเลยแล้วก็คลุกน้ำมันมะกอก
คลุกน้ำมันมะกอก
แค่นี้พองั้นเรามาเริ่มกันต่อเลยครับ ใส่เนย เติมน้ำมันนิดนึง
น้ำมันมะกอกนี่มันก็จะหอมหอม
ใช่ครับ กระเทียมสับ
กระเทียมสับ
เราใส่ไปหนึ่งช้อนใส่นะหอมแดงนะ
หอมแดงซอยละเอียดเสียบไม้กินเผ็ดค่ะไม้กินเผ็ด
โอเค โอเค ไม่เผ็ดมากนะครับ
เอาให้พอแบบซูซ่านิดนึง
มะเขือเทศนะครับโอเค
มะเขือเทศอุ้ยมะเขือเทศน่ากินมากเลยอ่ะ
ครับ ใส่ปลาสลิดนะ
ครับ
เราจะเก็บไว้แต่งนิดนึงเฟรมไวน์ครับไวน์ขาวครับ ครับใส่ตามที่ต้องการเลยครับ
เอ้ยลูกค้าโต๊ะในรอก่อนนะ
ครีมโอเค
ครีม ครีมว้าว
เราต้องการความชุ่มนะครับเป็นวิปปิ้งครีมครับ
อืมมีอาการจามไหมคะ
อ่าจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งครับ
เหรอ
ใช่ครับโอเค
หนูสงสัยมากว่าเป็นเชฟเนี่ยเขาจามกันบ้างไหมเวลาผัดพริก
โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมใส่ผงจิ้งหรีดเพิ่มนะครับ
ผงจิ้งหรีด
นอกจากจะเป็นเส้นจิ้งหรีดแล้วอันนี้ใส่ผงจิ้งหรีดนะครับ
แบบว่าหอมมาก
พริกไทยป่นนะครับแล้วก็เกลือ สุดท้าย พาร์เมซานชอบมากใส่เยอะๆพาร์เมซานชีสครับ
อันนี้คืออะไรนะคะ ว้าวชอบมากอร่อยมากอร่อยอร่อย
ใบโหระพา
ใบโหระพา
ผัดเลยครับ
ดูดูท่าทางคล่องแคล่วซะก่อน
ดูหอม
อย่างนี้นี่ทรงนี้พอเป็นแบบเชฟได้ไหมคะเนี่ย
หอมน่ากินมากเลยครับ จากวัตถุดิบท้องถิ่นไข่ปลาแซลมอนครับ
ว้าวอันนี้ของโปรดเลย
สะบัดเลยฮะใส่เยอะเลยครับ
ชอบ
โอ้
เอาหมดเลย
ใส่ไปเลยครับ
ว้าว
โอเคเรียบร้อยครับเชฟ
เย้และเมนูสปาเกตตี้ที่ทำมาจากจิ้งหรีดก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมมาก
อ่าชิมเลยครับผม
ชิมเลยในเนี้ยมันมีแต่ของที่หนูชอบกินมากเลยนะเนี่ยชอบกินไข่กุ้ง
มันมันมันจะครบรสมากเมนูนี้ได้ความเค็มของปลาสลิด
อืม อร่อยมากมันเป็นรสชาติที่แบบมีเยอะหลายมิติมากเผ็ดๆและมันๆของพริกแห้งแล้วก็มันกุ้งมีกลิ่นกระเทียม
อ่า จะมีความละมุนของเนย
อืม
แล้วก็จะมีกลิ่นของ
จิ้งหรีด
จิ้งหรีดเบาๆออกมานะครับ
อร่อยอ่ะ
ตัวเส้นจะมีความมันหนึบ
อืม
ๆได้ไข่ปลาแซลมอนท็อปปิ้งเข้าไปด้วยยิ่งอร่อย
อืม
อันนี้ผู้ช่วยพอใช้ได้ไหม
เดี๋ยวลองชิมลอง
<laughs> ต้องชิมครับต้องชิมครับชิมเลยครับ
อืมกินเส้นเลยอะไรมากินกับไข่กุ้งไม่ได้
ไข่อืมไข่ปลาอร่อยมาก
ไข่ปลาแซลมอน
อร่อยอ่ะ ทำเก่งจัง
ไม่ได้ทำ
เจอกัน
กินเส้นด้วย ตอนแรกที่ชิมเส้นเปล่าๆอ่ะเส้นแบบไม่มีรสชาติแต่มี
อ่ะฮะ
อะไรครับเนี่ย
ต้องลองต้องลองชิมเส้นครับ
แปลว่าเอกผมไม่ไม่ไม่เคยไม่ชอบกินหรอ อร่อยนะ
โอเคปะ
รสชาติอร่อยมาก
เออ ผมว่ามันทำให้คนกล้ากินมากขึ้น
จริงค่ะ
ใช่ มันดูหน้าตามันแบบว่า
แล้วแล้วสูตรนี้เชฟแม็กกี้คิดได้ไงอะมันมันอร่อยลงตัวมากเลยอะ
ครับ มันเป็นมันเป็นสูตรที่เราคิดผสมผสานชูวัตถุดิบของของของเราที่ที่มีอยู่ครับ
อืม
ปลาสลิดก็มีความอร่อยของในส่วนของเนื้อปลาอยู่แล้วมีความเค็มเบาๆ
สุดยอดฟัง
อื
โคตรดี
ม
ลองกินปลาสลิดอ่ะ
แล้วเขาก็มีเส้นสปาเกตตี้อะมีขายสำเร็จรูป
อืม
เอาไปทำวัตถุดิบก็หาง่ายๆหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ผู้ช่วยเชฟคนนี้เป็นไงบ้างครับ ฝีมือใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ ผมให้ผ่าน อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อย อร่อยเดี๋ยวจะไปแอบกินต่อนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณเชฟแม็กกี้มากค่ะ
ขอบคุณครับครับ
วันนี้อุตส่าห์มาช่วยสอนเมนูอันนี้คือ signature มาก ๆ เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากกินฝีมือของเชฟแม็กกี้ก็ต้องมาที่
โรงแรม Avani Khon Kaen ของเราครับ
นี่ รับรองได้กินแน่นอน อันเนี้ยหากินยากนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้เลยนะ เดี๋ยวจะทำอาหารให้กินแบบอร่อยอร่อยอีก ไม่แน่นะเชฟแม็กกี้มีอีกหลายเมนูเลย เดี๋ยวมาทำอีกนะจ๊ะ วันนี้ก็ลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย